วันนี้ขอบอกตามตรงว่า แปดปีก่อน อ้วนเสี้ยวมีไพร่พลสามแสนข้าคิดว่า เราคงต้องมีสักสองแสนถึงพอต่อกรกับเขา สามปีก่อน อ้วนเสี้ยวมีไพร่พลไปถึงห้าแสน ข้าคิดว่า เราคงต้องมีกำลังสักหนึ่งแสนถึงชนะเขาได้ แต่มาวันนี้ อ้วนเสี้ยวมีทหารไปถึงเจ็ดแสนคนซ้ำยังได้เขตปกครองไปถึงสี่มณฑลใหญ่เรียกว่ามีอิทธิพลล้นฟ้าก็ไม่ผิด แต่ข้ากลับคิดว่า ถ้าจะชนะเขาจริง ขอมีทหารสักเจ็ดหมื่นก็พอแล้ว
โอ้ เจ็ดหมื่นเลยเหรอทำไมเขามีกำลังมากขึ้นในขณะที่ท่านยิ่งใช้คนน้อยลงล่ะขอรับ
เพราะข้าไม่เน้นปริมาณแต่เน้นคุณภาพไม่เน้นกำลังแต่เน้นปัญญา ถ้าจะเทียบเรื่องคนเยอะข้าไม่มีทางที่จะสู้เขาได้อยู่แล้วแต่ถ้าเทียบความเก่งกาจและปัญญาให้มีอ้วนเสี้ยวสามคนก็สู้ข้าโจโฉคนเดียวไม่ได้